เอาละครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Roblox เราอยู่กับ map ที่ว่าใครโกหกได้เก่งกว่าคนนั้นชนะครับ เป็น map ที่ผมเห็นว่ามันมีคนเล่นประมาณเกือบ500 คน น่าจะเป็น map มันเป็น map ที่คล้ายๆกับไอเกมไอ Russian Roulette อะของ PC ครับ แล้วผมเห็นว่ามันน่าสนใจดี ผมเลยว่าจะมาลองเล่นดู ตอนนี้เราเข้ามาที่หน้าเกมแล้วนะครับ เหมือนว่าเราจะต้องขอเขาเข้าห้องเพื่อจะเล่นด้วยนะ เดี๋ยวเราลองเข้าห้องสักห้องดูครับ เอ้าทำไมต้องใส่รหัสด้วยล่ะเพื่อน โอ้โห แบบนี้เราก็เข้าไม่ได้ดิ โอ้โห อย่างนี้เราน่าจะต้องสร้างห้องเล่นเองหรือเปล่า โอเค เราไม่ต้องตั้งอะไรให้มันมาก เรากดไปเลย เราตอนนี้เราก็รอแค่ว่าจะมีใครเข้าเล่นกับเราไหม ใครที่จะเป็นผู้โชคดีที่จะเจอกับเรานะครับ โอเค มาแล้วคนหนึ่ง คุณแครีนา โอเค ตอนนี้เข้ามา3คนกันแล้วนะครับ จะรอ4คนดีไหมวะแต่ถ้ามันกด3คนได้ก็น่ากดอยู่ เราลองกดดูนะครับ เผื่อมันกด3คนได้ ผมไม่รู้ว่าคนที่4เนี่ย มันจะมีใครเข้ามาหรือเปล่า โอเค โอเค ตอนนี้เราเข้ามาในเกมแล้วนะครับ มันตาแรกเราจะได้คิงนะ คิง5ราชินี5 เอส5อุ้ย เรามีคิง2เลย อุ้ย สวยดีแบบนี้ ไปก่อนเลย1คิง หรือจะเอา2คิงดีวะ
Two kings.
โอเค ไปก่อนเลย2คิง ต่อ เอาดิเพื่อน เอาดิเพื่อน มีเปล่า มีเปล่า มีต่อหรือเปล่า
Liar!
เอา จับผิดนี้ก็เสร็จดี เอาเรียบร้อยดี เอา ดื่มยาพิษเลยเพื่อน เสียเหลี่ยมแล้ว ตาแรกอะได้ เราโชคดีได้คิงมา2ใบ แต่เขาก็ไม่น่ากดเลยขนาดนี้นะเนี่ย เอาไม่ตายด้วย ดวงดีนะเนี่ย อุ้ย เหมือนรอบนี้เราจะได้ราชินีอะ ราชินี5 คิง5 เอส5ไหนขอดูไพ่ในมือสิ อุ้ย ราชินี2ใบแบบนี้ก็สวยเลยดี
Two queens.
เอาไงเพื่อน ตรงนี้มีราชินี2ใบนะ ดอ ราชินี2ใบลงในเธอนี้
Two queens.
ไปซะ เอาไง เอาไงเพื่อน จะจับผิดหรือเปล่า ว่าจะไปต่อ เลือกมาเลย เลือกมาเลย
One queen.
เอ้ย ทางนั้น1ควีนว่ะ เหมือนจะเล่น safe อยู่นะเนี่ย เอาไอ้หน้าดำเอาไงนะเพื่อน เอ้ย จับผิดเหรอ เอาเรียบร้อยดีแบบนี้ เสร็จโจ ดื่มยาพิษ จะตายในขวดแรกเลยไหมเนี่ย อึ๊ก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  โอ้โห ไม่ตาย ไอ้นี่ดวงดีด้วยเนี่ย มา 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 โอ้ย ตานี้ราชินีเหมือนเดิม โอ้โห อะไรวะ ไม่มีแบบใหม่เลยเหรอ ขอไพ่ดีๆอุ้ยเหมือนเดิมเป๊ะราชินีสอง สวยๆ
One queen.
ไปบอกหนึ่งใบ หนึ่ง queen ตาแรกน่าจะไม่มีใครจับผิดแล้วหรอก เขาน่าจะเขียนตั้งแต่รอบที่แรกแล้ว
One queen.
แบบนี้เราก็ได้เล่นฟรีดิการ์ดราชินีสองใบเรา ไงเพื่อนเอาไงเพื่อนมีหรือเปล่า เอาไปดิ อุ้ยคิดนานจังวะ
One queen.
หนึ่ง queen แต่ทางนี้มีสอง queen นะ
One queen.
Safe safe ไปก่อน safe safe ไปก่อนเอาไงจับผิดไหมจับผิดไหม เอาไงเพื่อนมีหรือเปล่า queen อ่ะ มันจะหมดแล้วนะ queen อ่ะ เอาไงเอาไงเอาไง
One queen.
อ้าวหนึ่ง queen ไอ้นั่นมีสองหรือเปล่า เอาไงเพื่อนจับผิดหรือเปล่า เฮ้ยจับผิดอ้าวเรียบร้อยดี
Liar.
แบบนี้ก็โดนดี เอาไงตายไหมถ้าดวงดีก็ไม่ตาย ถ้าดวงเองหมดเองตาย อึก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 เอออ้าวเรียบร้อยดิแบบนี้ก็1-1กัน มาเพื่อน ศึกตัดสินแล้วใครที่จะ เป็นเทพแห่งการโกหก S โอ้โหมี S ใบเดียวแต่ไม่เป็นไร เราเล่นเชิงเหลี่ยม ไปเอาไงดี เลือกใบไหนก่อนดีวะ เหลือ5 วิแล้ว4 3 2ไปเลยแจ็ค
One ace.
1 S 1 S เป็นไงมีกี่ใบเพื่อนมีกี่ใบ เอาไงจับไหมหรือว่าไปต่อ เฮ้ยทำไมดูนานจังล่ะอย่าบอกนะว่ามี S 4ใบอ่ะ เฮ้ย
One ace.
ดูนานนะเพื่อนโอ้ย1 S เรามี1ใบเหมือนกัน ไปเลย S 1ใบ
One ace.
เอาไงจับไหมจับไหม จับไหมเนี่ยไม่มีอะไรไม่มีพิรุธเพื่อน
Liar.
อ้าวเรียบร้อยดีจับมาก็แตกหรือเปล่าแตกหรือเปล่า กินตายหรือเปล่า อึกอึกอึก อุ้ย โอ้โหไม่ตายดวงดีแล้ว เอา S เหมือนเดิม คิง3ราชินี3 S 3โจ๊กเกอร์1มา อุ้ย S 2แบบนี้ก็สวยดี แสดงว่าเองมีใบเดียว
One ace.
แบบนี้ก็ชนะหวานหมูเลยดิ 1 S เอาไง มีใบเดียวจะสู้หรือเปล่า ทำไมคิดนานจังละเพื่อน
One ace.
1 S เอ้ย อันนี้หลอกหรือเปล่าวะ
One ace.
ไปเลย 1 S ไปก่อน S หมดแล้วหรือเปล่าหรือว่าจะมาลงตานี้ S อะ เอาไงดีวะมันหลอกหรือเปล่าวะ เอารีบลงดิเพื่อนทำไมดูนานจังอะ
One ace.
จับผิด มันหลอกลวง
Liar.
เอ้าแม่ง 1S รอบแรกมันเกรียนรอบแรกมันลงยาอันอื่นนี่หว่า โอ้โหกินยาเลยอึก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 เออ โอ้ยไม่ตายเว้ยดวงดีเหมือนกัน มาแล้ว ตามนี้เนี่ยต้องเป็นศึกตัดสินของเราแล้วเพื่อน เอาไงเอาไง GS อุ้ย 3 SR โอเคการันตีชนะแล้วแบบนี้ สงสัยเรา
Two aces.
นายคงจะมาได้แค่นี้แล้วว่ะเพื่อน ลาก่อน เพราะว่าตัวนี้ฉันเป็นผู้ชนะยังไงล่ะ หลอกลวง
Liar!
เรียบร้อย ไม่มีใครเก่งเรื่องการโกหกเท่าผมแล้วไปเพื่อน ขอโทษนะเพื่อน เราคงต้องลาจากกันตรงนี้แล้ว ลาก่อน ดื่ม อึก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  เอื้อ เรียบร้อยและในที่สุดคนที่ชนะก็มีเพียงคนที่แข็งแกร่งที่สุดเท่านั้น แล้วเราก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้า